ครับก็เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการใช้เชื้อถุงนะครับ เชื้อจากถุงนะครับ ว่าทำยังไงบ้างใส่ยังไงบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องฆ่าเชื้อก่อน อ่าฆ่าที่มือเราแล้วก็ที่ ถุงเชื้อเรานะครับ อ่า เราก็จะขยี้ถุงนะครับ ขยี้เชื้อที่อยู่ในถุงให้มันแตกนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะถอดฝา ฝาที่ใช้ยางแล้วก็คอออก แล้วก็ ขยี้นะครับ ค่อยๆขยี้นะครับ เดี๋ยวถุงมันขาด เขย่าไปด้วย ให้มันแตกทั้งหมด อันนี้เชื้อเห็ดขอนนะครับ จากนั้นก็มัดยางไว้นะครับ ก็จะเสร็จขั้นตอน ตัวหนึ่งจะใส่ได้ประมาณหนึ่งร้อยก้อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใส่เชื้อกันเลยนะครับ ว่าใส่ยังไง โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใส่เชื้อของ เชื้อถุงนะครับ
กระถุง
ว่าใส่ยังไงนี่คือขวดแอลกอฮอล์นะครับทำความสะอาดเช็ดแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งด้านในด้านนอกนะครับ ทั้งฝาด้วย อันนี้ใช้หลายรอบแล้วนะครับ ทุกครั้งที่ทำหนึ่งรอบแล้วก็ทำความสะอาดรอบหนึ่งนะครับ อ่า เราก็ตัดตรงปาก ขวดนะครับ แล้วก็ให้แล้วก็หาฝา ขวดน้ำตัวไหนมาปิดก็ได้โอเค จากนั้นเราก็เอาเชื้อถุงของเรานะครับ เทลง อย่าลืมปิดฝานะครับ ถ้าไม่ปิดฝานี่เดี๋ยวมันรั่วนะครับ อ่าเชื้อของเราจะเต็มพอดีกับขวดแอลกอฮอล์นะครับ นี่ เหลือนิดหน่อย เพื่อเพื่อง่ายในการปิดนะครับ ขั้นตอนการใส่เชื้อนะครับอ่าเรา เปิด เปิดจุกนะครับออก แล้วก็อย่าให้นิ้วไปโดนข้างในนะครับ จะมีบริเวณที่สัมผัสก็คือปากขวดเท่านั้นนะครับ กับตรงนี้ เราจะไม่เอามือไปโดนนะครับ แล้วก็ เอาเชื้อลงแค่นี้แล้วก็ปิดนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งเลยครึ่ง หรือเต็มก็ได้นะครับ แล้วก็ปิด เพียงเท่านี้ครับ ขั้นตอนการใส่ ก็เสร็จแล้ว หลังจากเสร็จตัวขวดนี้เราก็
เอาฟ้า
เอาใส่ใหม่อีกรอบนึง ได้ครับ แล้วก็เสร็จหนึ่งชุดทำความสะอาดหนึ่งรอบครับ ก็จบขั้นตอนครับ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ